สวัสดีค่ะ น้องใบเฟิร์นมหาบุญเรคคอร์ดค่ะ วันนี้เราจะมากิน มะม่วงเบา แจ่วปลาแดก ปลาแดกเป็นตัวเลย ดูสิคะ ดูสิ ตัวมันใหญ่เลย ของยายเตด้วยจ้ะ เบิ่งกินเลยจ้ะ แซ่บ แซ่บมากแซ่บเวอร์ แซ่บแบบนัวนัว นัวนัวใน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 นัวนัวนั่นแหละ แซ่บ แซ่บจ้า
แจ่วเราใส่อะไรบ้างคะ
เดี๋ยวเราใส่บักพริกป่นน้ำตาล
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วปลาแดกตอน ปลาแดกน้ำ
ก็น้ำปลาแดก
น้ำปลาแดก
เกลือนิดหน่อย
เกลือนิดหน่อย
อร่อยเลิศ สีปลาแดกโซ่นะ เอาป่ะนี่
เอาจ้ะ จะฉีกบ่เป็นจะกินเป็น
ของมักค่ะ
ของมัก คนมี
ยังก็กัดบ่ได้ค่ะบักม่วงเขาแกน
อร่อย
รสชาติยังไงคะ
รสชาติเค็มๆหวานๆส้มๆ
อะไรคือส้ม
มะม่วง
ๆยั่วๆจ้า
คืออยู่ข้าเจ้าตาย โอ้โหยายเปิดฟังบ่ได้
นะวิธีกินให้มันแซ่บก็คือคุยค่ะ คุยแก้วขึ้นมาแล้วก็อ่ำเลย ขั้นตอนประแดกติดน้ำมันแซ่บ พอไหม เลิศมาก นี่เลย
ลำโพงมาแล้วจ้า
เอาละค่ะ
เปิดเพลงก่อนสนอ
มหาบุญเรคคอร์ดทำการทำการแสดง
ไลฟ์สดใบปอ
เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะคะ
แล้วหนูจะมาถ่ายอะไรให้ดูใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดแชร์ กด subscribe กด ไลค์ ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ
ฝากกดติดตามช่องด้วย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปสุด